แหละ เข้าไปอยู่ด้วยกันกับพี่แชมป์ ก็ เวลาหากินข้าวหาเหี้ยอะไรเนี่ย ผมก็จะสั่งร้านข้าวที่ข้างล่างนี่แหละไอ้ร้านค้านี่แหละก็คือเจ้าของนี่แหละที่มันรับ ทำอาหารตามสั่ง มาม่าเนี่ยมัน เขาไม่ค่อยรู้ภาษาไทยบ้านเราเนาะเขียนผิดเขียนถูกอย่างเงี้ย นั่นแหละมันมีวันหนึ่งเว้ย มันจะมีคนที่เข้าเกี่ยวกับพวกร่างทรงอ่ะ ชื่อว่าแม่เจี๊ยบ ตอนนั้นกูอยู่ในวงการเกี่ยวกับพวกลี้ลับ feel พวกเนี้ยพวกร่างทรงอ่ะเข้าใจ feel ป่ะเพื่อน
อืม อืม
พวกเปิดเนตรพวกอะไรพวกนี้พวกสวมเศียร
อืม
ผมอยู่กับ บุคคลเหล่านี้
อืม
ผมก็ เริ่มมีความเชื่อนิดนึง
อืม
ว่าของพวกนี้ไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เริ่มจากการเข้าทรงเลยตอนแรกกูไม่รู้เลยเฮียว่าการเข้าทรงคืออะไรเฮียกูบ้านนอกนะเฮียกูไม่รู้เนาะเข้าทรงครูวันครูวันอะไรเงี้ยพ่อแก่อะไรเงี้ยที่เข้าทรงกันอ่ะเขาเรียกกัน ที่แบบพวกเทพพวกอะไรที่เข้าร่างทรงอ่ะผมไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องหรอก กูไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว นั่นแหละกูไปพัวพันกับคนที่ชื่อว่าแม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบเป็นผู้ร่างทรง
อ่า
เขาเริ่มพอเขามาอยู่เขาใส่ชุดขาวเหมือนคนกินเจเห็นปะสังเกต
อืม
อืม
ใส่ชุดขาวกางเกงขาวปกติ
อืม
เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของกูละ เข้ามาอยู่ด้วยกัน
อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยนะห้องเดียวกัน
เริ่ม หอเดียวกันห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันเลยเหรอ
ถูกต้อง ตอนแรกพวกกูไม่ได้อยู่ชั้นล่างสุด พวกกูอยู่ชั้นสอง คืนแรกเจอเลย คือเพื่อนกูฝัน ว่าผู้หญิงอ่ะไม่อยู่ในห้องที่พวกกูนอนกันอยู่ 4-5 คน มา ประมาณนั้น
แล้วไอ้แม่เจี๊ยบเนี่ยคือเขาอยู่ห้องเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ห้องเดียวกูคือเป็นรู้จักกับพี่แชมป์มึงเข้าใจปะร่างทรงรู้จักกัน
รู้จักกับพี่แชมป์
ร่างทรงรู้จักกับร่างทรง
เออ
แล้วชวนมาอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ไม่ได้อยู่ตลอดเข้าใจปะ
แต่ตาแชมป์เป็นหมอ
เป็นหมอทรงน่าจะรู้
อ่า อ่ารู้จัก
อารมณ์นั้น ก็เริ่มฝันคืนแรกแหละเกี่ยวกับว่าเห็นผู้หญิงมา แล้วที่แปลกที่สุดคือว่าแม่งไม่ได้ฝันแค่คนเดียว ฝันแม่งเห็น3 คน เห็นเหมือนกัน มันแปลกตรงนี้มึงเข้าใจป่ะ ไอ้ถ้าฝันคนเดียวไม่แปลกถูกไหมวิทย์
อืม
อืม
แต่ฝันเรื่องเดียวกัน3 คน
เอา
แปลกไหมไอ้เหี้ยมันแปลกอยู่แล้ว
เออแปลก
มันเป็นเรื่องที่แบบอธิบายไม่เป็นเหตุผลไม่ได้
อธิบายไม่ได้
ไอ้เหี้ย พวก
คนเหี้ยอะไรจะฝันพร้อมกัน
กูแต่กูไม่ได้ฝันเหี้ยอะไรนะกูไม่ใช่คือหนึ่งในนั้นแต่มีเหี้ยหมู
สามคน
อืม
ไอ้เหี้ยโบแม่เจี๊ยบ ฝัน3 คนฝันเรื่องเดียวกัน
อืม
มึงด้วยเหรอ
กูไม่เกี่ยวกูไม่ฝันกูฝันไม่เห็นนี่คือการเขาเล่าให้กูฟัง
อืม
เขาเจออะไรบ้าง ตอนที่เราอยู่ห้องด้วยกัน เดี๋ยวขอดมเบียร์แป๊บนึง
แปลก ฝันพร้อมกันสามคน
อู้
แปลก
มึงว่าแปลกไหม
มันเป็น
ถ้าฝันคนเดียวเป็นเรื่องธรรมชาติถูกไหม
ไปไม่ได้ อืม
แต่เป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่ามึง ไอ้เหี้ย สองคนมึงว่าแปลกแล้วนะไอ้เหี้ยแต่มันก็ประเด็นคือมันเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นทำให้กูตัดสินใจมากว่ากูเชื่อว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีจริง
อืม
คือแม่งมันฝันเรื่องเดียวกันสามคนในคืนเดียวกัน
อืม อืม
มันเป็นเรื่องแปลก
อืม
กูก็เลยมาคิดในใจเอาละไอ้เหี้ย หอไอ้เหี้ยนี่ต้องมีเหี้ยอะไรแน่แหละในใจกูคิดอย่างนั้นแน่นอนแต่กูไม่ได้มาเล่าให้เพื่อนฟังอย่างนี้นะกูเก็บไว้ในใจ
ไม่เป็นที่หอหรอ
ก็มันจะมีวันหนึ่งแม่เจี๊ยบก็มานั่งสมาธิด้วยกันเนี่ยล้อมวง นั่งสมาธิเขาสอนไง พวกกูก็อินมึงก็จะ feel อินป่ะ
อืม
ก็อินไปกับเขาเข้าใจป่ะ
แม่เจี๊ยบนี่อายุเท่าไหร่วะ
30 40อ้าว
อ่าโอเคจบ
อายุเยอะ แม่เจี๊ยบเป็นร่างทรง แกก็นั่งสมาธิเหมือนแบบเขาก็ส่งยานแบบมืออย่างเงี้ยมึงนั่งสมาธิไหมเหมือนกูมึงก็ทำมืออย่างงี้กูก็ทำมืออย่างงี้ส่งถึงกัน
อ่า อ่า
แต่เป็นพลังงาน
อืม
ส่งถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกกูก็เฉยๆ เว้ยทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูยังคิดอยู่เลยให้กูทำเหี้ยอะไร
ถ้าเป็นกูกูก็ทำกูพูดเหรอทำเหี้ยอะไร
กูก็คิดอยู่ แต่ในช่วงขณะนั้นคือแบบกูก็เริ่มมีความรู้สึก ไอ้เหี้ยแล้วทำไมเรามาทำเหี้ยตรงนี้วะ
แล้วสักพักแม่เจี๊ยบก็ชูสามนิ้วขึ้นมาอ๋อ
ไม่ใช่
โมเมนต์
พอเรื่องนี้จบปุ๊บ กูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยโบ้แสดงหรือเปล่า
ไอ้โบ้อะ
ไอ้เหี้ยโบ้เนี่ย กูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยไม่แสดงหรือเปล่าตรงนี้กูไม่รู้ว่าเพื่อนกูแสดงหรือเปล่า อยู่ๆแบบ นั่งคุกเข่า อย่างเงี้ย คุยถามเหี้ยอะไรก็ไม่ตอบ มึงเข้าใจป่ะ
อ่า
ถามคุยอะไรก็ไม่ตอบด่าแม่งก็ไม่ตอบ
อ่า
เหี้ยโบนั่งเนี่ย คุกเข่าเขาเรียกอะไรนะ ชันเข่า
อืม
อ่า
ก้มหน้า เนี่ยพวกกูไอ้เหี้ยหมูแม่งก็งงๆอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไร เข้าใจป่ะ คือแบบถ้าคนไม่เชื่อก็จะเป็นเรื่องโจ๊กเลยแต่ถ้าคนเชื่อก็จะแบบหลอนหน่อย
อ่า
นั่นแหละกูก็คิดคุณคิดเลยในใจไอ้เหี้ย แบบมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมันอยู่ๆมึงมานั่ง อย่างเงี้ยกลางห้องดึกๆมืดๆอ่ะนั่งก้มหน้า
อืม
แล้วก็ร้องไห้
เอาร้องไห้อีก
ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์แม่ง perfect มาก แต่กูไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงตรงนี้
เออว่าไป
กูตัดสินใจไม่ได้ต้องให้พวกมึงตัดสินใจกันเอง
เล่า เล่าตามที่มึงเห็นมาเล่าตามที่มึงคิด
นั่นแหละ
เล่าตามที่มึง
พอมานั่งร้องไห้พวกกูบอกไอ้โบ้งเป็นไรไอ้โบ้เป็นที่อะไรอ่ะ แบบไอ้เหี้ยมันก็ไม่ตอบถามที่อะไรก็ไม่ตอบ
อืม
นะ จนกระทั่งแบบ
เติมแข็งไหม
ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
แข็งไหม มีแล้ว
ก็อยู่ๆมันก็นอนลงไปนอนเฉยเลย นอนแบบ ลงไปนอน นี่ยังไม่ถึงจุดพีค พอเวลาผ่านไปพอเริ่มเกี่ยวกับพิธีกรรมเบิกเนตรมึงเคยได้ยินคำว่าเบิกเนตรปะ
เบิกเนตรเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหมคำว่าเบิกเนตรอะ
เหมือนเปิ ดตาที่สาม
เปิดตาที่สามถูกต้องอาจารย์เอก
ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
เกี่ยวกับการเบิกเนตร วันนั้นทำพิธีกรรม มีแม่เจี๊ยบมีกูมีอะไรครบหมดที่กูเล่าให้ฟัง
เฮียทำในห้องเนี่ยนะ
เขา เอ้ยเหี้ยทำในห้องจริงๆเรื่องจริงกูไม่ได้แต่งเรื่องอะไรเลย คือเขาเอามีหนึ่งมะนาวสองมะกรูด ใบมะกรูด ทำในน้ำ เทียน ต้องมี หยด
หยดลงบนน้ำในขันอะไรเงี้ย
หยดลงไป ปกติคลาสสิกเลย หยดลงไปแต่มันเพิ่มแค่ว่ามีใบมะกรูดมีมะนาว
อ่ะเพิ่มความอ
แค่นั้นเอง
กะเพราส้มโอไม่มีนะ
โรมาเทอราปี
อารมณ์นั้น ก็เริ่มมีบทสวด พวกกูก็นั่งอ่านพวกตอนนั้นกูยอมรับเลยกูตอนนั้นกูยอมรับเลยว่าตอนนั้นกูอิน
อาบน้ำอะ มึงเข้าไปลึกมากเลยนะ
ใช่ตอนนั้นกูอินกูยอมรับเลยตอนนั้นกูไม่ได้ต่อต้านว่าไอ้ของพวกนี้ไม่มีจริงเข้าใจว่ากูเริ่มมีความเชื่อ เริ่มมีความเชื่อเกี่ยวกับพวกนี้ละ
อ่ะว่าไป
กูคือแบบกูจริงจังเลยกูศึกษาจริงจังเลยวิ กูศึกษาเลยกูถึงขั้นแบบว่าต้องนั่งสมาธิ
ว่าไปต่อ ว่าไปต่อ
ถึงแบบว่ากูอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่ะว่าไปว่าไป
คือถ้าเราไม่รู้เราก็จะไม่รู้คำตอบประมาณนั้น
อืม ใช่
คือแม่งก็ต้องเข้าให้แม่งถึงมันเราถึงจะรู้คำตอบอารมณ์นั้นแหละ ว่าไอ้เหี้ย กูอยากจะรู้ว่าไอ้พวกนี้แม่งจริงไหมแค่นั้นเอง กูก็เป็นแบบคนธรรมดาทั่วไปแค่อยากรู้ว่าของพวกนี้มีจริงไหมแค่นั้นเอง
อืม อืม
กูก็ได้นั่งอาบมีถามว่ามีใครอาบยกเว้นไอ้เหี้ยหมูคนเดียวที่ไม่อาบ เพราะไอ้หมูไม่ได้
อาบนี่คืออะไร
อาบน้ำไง
อาบน้ำ
นั่งนั่งนั่งอย่างนี้
นั่งอาบน้ำอ่ะ
นั่งอย่างนี้นะ นั่งอย่างนี้
กูยังมัตตสังเลยพี่
แล้วก็โรยหัวลงมา เขาจะตั้งแต่หัวนะ ปึ
แม่เจี๊ยบทำเหรอ
๊บใช่ออกจนปลายเท้า
อ่า
ปึ๊บ จากหัว ออกไปปลายเท้า
อ่า
สามครั้ง ปึ๊บปึ๊บ
วิญญาณวิญญาณ
กูก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นพิธีกรรมที่อะไรหรอกกูไม่รู้
อ่า
กูก็ทำตามเพราะกูอิน
ไอหมูไม่อาบเหรอ
สามครั้งไอ้หมูคนเดียวที่ไม่อาบ มีโบ้มีกูมีพี่แชมป์อะไรปกติทั่วไป
อืมไอหมูบอกว่าไง
คือว่า สิ่งที่ทำคือการเปิดเนตร
อืม
เนตรคืออะไรดวงตาที่สาม
อืมพูดง่ายๆได้สาม
อาจารย์ชมอาจารย์เอกเรื่องนี้ ดวงตาที่สาม
เปิดดวงตาสามก็หมายถึงว่าแบบ
เปิดสัมผัสที่หกวางกันเถอะ
เหมือนเออประมาณนั้นเปิดสัมผัสที่
ที่หก
เหนือธรรมชาติ
ถูกต้องคนเรามีห้าสัมผัส
ขึ้นมา อ่ะ สัมผัสที่หกคือสัมผัสที่หกคือสัมผัสที่เหนือ
สัมผัสที่หก ไปข้างนอกนี่
ธรรมชาติ
ประมาณนั้น
รู
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับแบบนี้
ปรสกลิ่นเสียง
ถูกต้องแต่เรา
อ่าห้า
ใช่ป่ะ
มีอันที่หก
สัมผัสไง
เซน
เสร็จถูกต้องวิทย์เข้าใจถูกต้อง เราเปิดเนตรดวงตาที่สาม พอได้เปิดความรู้สึกเหมือนถ้าถามกับกูนะความรู้สึกกู
มันคือการเปิดจริงๆใช่ไหมเนี่ยมันคือพิธีกรรมใช่ไหม
ใช่ใช่ใน กูไม่มั่นใจกูไม่กล้าฟันธงว่านี่คือการเปิดวิธีที่ถูกต้องดวงตาที่สามกูไม่กล้าพูดตรงนี้แต่ในสิ่งที่เขาทำคือการเปิดดวงตาที่สาม ในความหมายของเขา
อืม อืมว่าไป
นั่นแหละพอได้เปิด ถามถ้าถามจากตัวกูเองมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหม มี มีบ้าง มี ถ้าถามกูอะมี
อ่า
บางทีเรารู้สึกเหมือนมีคน ไม่ว่าเราไปที่ไหนบางทีมีคน จ้องมีคนมองมันจะรู้สึกเองโดยธรรมชาติ
อ่าสัญชาตญาณ
เต็มอยู่ว่าตอนนั้นนะ
สัญชาตญาณ ใช่
มันรู้สึกว่าตำรวจมองหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่เลยนะ
บ้า ไม่ใช่
อ่าว่าไปหยอกเล่นหยอกเล่น
มันมีบ้างแต่มันไม่ได้ชัดเจน100%เข้าใจป่ะบิ๊ก
อืม
ไม่ได้ชัดเจนแบบโอ้โห เชี่ยผีมาอะไรไม่ใช่ถึงขั้นนั้นแต่มึงจะรู้สึกแค่
อืม
สะกิดนิดนึงว่า
ว่ามีคนมอง
บางบาง บางบางๆ
แต่ไม่แต่เป็นคนนะคนมองนะคนนะ
เข้าใจป่ะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนดิ
อ๋อมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ความรู้สึกที่แบบว่า
รู้สึกว่าไม่ใช่คนมองด้วยแต่มีคนมองแต่ไม่ใช่คน
แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะแต่แค่ว่าเออประมาณนั้นแบบว่าเหมือนมีแบบมีคนมองเราอ่ะ เรารู้แต่แบบว่า ในทางที่เราอยู่มันไม่น่ามีคนอยู่ที่จะมอง
อ่า
อารมณ์นั้น
ว่าไป แก้ว
แล้วทีนี้ พอถึงวันหนึ่งแล้ว ผ่านไปสัก2-3 เดือน เริ่มมีข่าวละ
อืม
ตอนนั้น
ฮะ
มันมีคนตาย
ตาย
ในหอเนี่ยนะ
นี่นะคือกำลังเริ่มจุดพีค อันนี้คือเราเริ่มต้นอยู่
อ่าโอเคว่าไปเพื่อน
intro โคตรนาน
intro นานหน่อยโทษที
เออข้ามแล้วที่มาที่ไปก็ถูกแล้ว
นี่เนี่ยก็เลยข้ามมา จุดเริ่มต้นคือ มันมีทั้งหมด 5 ชั้นเท่าที่กูจำได้เจริญนครชัยเจ็ดใช่มี5
ตึกนะ
ชั้นเท่าที่กูจำได้
อ่า
ไม่ห้าก็สี่นะมี
อ่าโอเคว่าไป ตอนนั้นมึงอยู่ชั้นไหน
ชั้น โอ้โหกูอยู่ชั้นตอนนั้นกูอยู่ชั้นล่างสุดละ
อ่า
จากชั้นสองที่กูบอกว่าที่มีคนฝันถึง3 คนด้วยกันเรื่องเดียวกันใช่
ย้ายห้องเหรอ
เป็นการย้ายห้องเลย พออีกวันหนึ่งกูขอย้ายห้องกันเลยพวกกูอะลงอยู่ชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดเลยนะ
อืม
เออ
อืม
นั่นแหละ
อืมอืมว่าไปว่าไป
ปุ๊บ พอเวลาผ่านไปใช่ไหมที่กูถึงเล่าถึงตอนที่คนแม่งตายมันมีสองศพศพแรก
อืม
อยู่ชั้นสี่ เท่าที่กูจำได้นะไม่สามก็สี่นะเป็นกระเทย กระเทยเนี่ย ที่แม่งอ่ะ กินยาขาวแล้วโอเวอร์โดส
โอเวอร์โดส
ยาอะไรนะ
เกินขนาด
ยาขาวยาที่ทำให้ตัวขาว
อืม
อ่า
ต้าไบโอเฮียอะไรในยุคนั้นจำได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
จำได้ไหมที่แม่งดังใช่ป่ะเดี๋ยวเรามีคนตายจริงถูกไหม
อ่า อ่า
เออที่ไม่แบบว่ามันไม่มีอย.รับรอง
อ่า
ตายจริง ไอ้เหี้ยแม่งแหละบังเอิญว่าเป็นหอกู ที่แม่งว่าเกิดขึ้นจริงๆอ่ะสถานจริงๆของจริง
อืม
แม่งตายจริง <laughs> สัส ไม่เนี่ยสรุปว่าเขาตายเพราะว่าเขา กินยาเกี่ยวกับกูต้าไบโอเนี่ยมันตอนนั้นยุคนั้นมันคือ
ตำรวจมาสืบสวนอะไรอย่างเงี้ย
สืบสวนปกติ
อ่า
เขาก็ตายเพราะเขาโอเวอร์โดสตายในห้อง
ตายในห้องตายเฉยๆคน ตายคนเดียวเลย
นอนใช่อะไรคนเดียวเนี่ยเขาเป็นกระเทยนะ
แล้วเขารู้ได้ไงว่ามันตายเมื่อไหร่เนี่ย
เขาตาย
กลิ่นเหม็นนะหรือว่าไงหรือว่า
ใช่ใช่
กลิ่นเหม็นนะเพื่อน
ถูกต้อง คนเราไอ้เหี้ยเราจะรู้ได้ไงถูกไหมถ้าเราไม่ได้กลิ่นเหม็น
อืม อ่า
ไอ้คนที่อยู่ชั้นเดียว
ไอ้นี่ฝาดมีคนตาย
อืม
ไอ้คนที่อยู่ชั้นเดียวกันมันได้กลิ่นอยู่แล้วเวท
อืม ใช่ได้เลย
มึงเข้าใจว่าไอ้คนที่อยู่ชั้นเดียวกันยังไงมันก็ได้กลิ่น
อ่า คือเขาไม่ได้ออกห้องมาบ่อยๆเงี้ยเขาผิดสังเกตนะ
เออ เว้ยคนเข้าออกไอ้เหี้ยวันหนึ่งมึงต้องเดินไปลงไปแดกข้าวแล้วล่ะ
อืม
กูไม่รู้หรอกมึงจะทำธุระหรือไม่มีธุระวันหนึ่งมึงต้องแดกข้าวแล้วล่ะมึงต้องได้ลง
อืม
พอแม่งผ่านไปหลายๆวันมึงก็จะว่า
อืม
กลิ่นแม่งออก มันได้ฟีลว่า
อืม
กลิ่นแม่งออกพอกลิ่นแม่งออกแม่งก็รู้หมดแจ้งความ หน่วยกู้ภัยมา
อ้าวเจอศพเลย
เจอศพ ตายคาเตียง
โอ้ยน่าสงสาร
พอผ่านไปประมาณสัก 3-4 วันมั้ง ตายต่ออีก
อ้าว
ฉันมีคนตายผูกคอตาย
อ้าวผูกคอตาย
เนี่ยที่กูบอกนี่ไงว่ามันเป็นสองศพ นี่แหละจุดพีคที่กูบอกว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นสองศพ พอผ่านไป 3-4 วัน มีคนผูกคอตาย
ชั้นไหน
ชั้นรองลงมาจากชั้นกระเทย
อืม
อ่ะ
เรื่องเนี้ย มาเก็บศพกันตอนแรกพวกกูไม่รู้เลยเฮียรถเฮียอะไรเยอะแยะวะวิบวับวิบวับสัส กูนึกว่าไม่ใช่หอกูมึงเข้าใจว่าไอ้เหี้ยกระเทยมึงตายไปมึงมาตายอีกแล้วเหรอวะ
เซิร์ชตรงวิทย์ดิ
แค่ไม่ถึงอาทิตย์เข้าใจว่าอาจารย์ชง
อืม
แค่ไม่ถึงอาทิตย์
อืม
เฮ้ยมันตายอีกแล้ว ปึ๊บ เหี้ย
ผูกคอตายนี่คือ
ผูกคอตายแล้วหน้าอันนี้เท่าที่กูรู้มากูคือกูไม่ได้รู้รายละเอียด เข้าใจว่าคือรู้แค่เปลือกประมาณแบบว่า ผู้หญิงคนเนี้ย เขาเหมือนว่า
ผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงครับผู้หญิงแน่นอน ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นผู้หญิง เขา มีปัญหาเกี่ยวกับแฟนเรื่องของความรักนี่แหละ
อ่าโอเค
ของ ให้รู้ว่าจบเพราะความรักตายเพราะความรัก
โอ้ยเหี้ยความรักนี่ฆ่าคนเยอะมากเลย
ความรักนี่
บอกให้
คือสิ่งที่ลวงโลก
เนี่ยผูกคอตายใช่ไหม ไอ้เหี้ยแค่ศพแรกพวกกูก็แบบ คนแม่งหลักมึงเชื่อไหมชั้นห้า แม่งออกหมดเลยไอ้เหี้ย กระเทยตายออกเลย
เออ
เจริญนครซอย7เหี้ยซอยที่จะมีหออยู่แล้วก็จะมีซอยข้างๆจะเป็นอิสระ ขายกับข้าวอะไรไป
ออกทั้งชั้นเลยไหม
เออเนี่ยมึงลองไปดูเลยทุกวันเนี่ย หอนั้นก็ยังอยู่ หอที่กูพูดถึงเนี่ย
ซอย7นี่มันอยู่แถวแถวเลยคลองสานไหมวะ
อ้าวใช่
ไม่เดี๋ยว
ใช่ใช่
ไม่ซอย 7กูรู้ว่าซอย7มันคลองสาน
มึงเห็น ไอ้ตรงป้ายรถเมล์ไหม
อืมป้ายรถ
ตรงเซเว่น
มันมีหลายป้าย
ไม่เซเว่น
ตรงวัดอะไรวัดสุวรรณไหม
มึงเล ยโรงแรมใช่แถววัดสุวรรณตรงข้างแต่ก่อนถึงนะก่อนถึงวัดสุวรรณไอ้เจริญนครซอย7เนี่ยแต่อยู่ฝั่ง
อ่า อ่าโอเค
ไม่